การเล่นในระยะสงกรานต์ที่นิยมแพร่หลายมาแต่โบราณก็คือการเล่นสะบ้า เท่าที่พบหลักฐานมีจดหมายเหตุจดไว้ว่า เมื่อปีจุลศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ยังอยู่ในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง ตอนต้นรัชกาล เมื่อถึงตรุษสงกรานต์ตีเข้าบิณฑ์เล่นสะบ้า ชายหนุ่มร้องเล่นโพลก ดังนี้แสดงว่าการเล่นสะบ้าเป็นที่นิยมเล่นกันในสมัยรัชกาลที่หนึ่งมาก และบางทีจะไม่ได้เล่นเฉพาะชาวรามัญเท่านั้น ในสมัยรัชกาลที่ห้าก็คงจะเล่นกันแพร่หลาย เพราะมีนิราศที่แต่งในสมัยรัชกาลที่ห้าเรื่องหนึ่ง ได้เล่าถึงการเล่นสะบ้าที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ตอนหนึ่งว่า พอมาสบพบปะพวกสะบ้า เสียงเฮฮาเล่นกันลั่นวิหาร ที่ใครแพ้ต้องรำทำประจาน สนุกสนานสาวหนุ่มแน่นกลุ่มดู ข้างละพวกชายกับหญิง ยิงสะบ้า แพ้ต้องรำทำท่าหน้าอดสู ล้วนสาวสาวหน้าประโลม นางโฉมตรู เที่ยวเดินดูหน้าเพลินเจริญใจ ในกลอนนี้ไม่ได้บอกว่าคนไทยหรือชาวรามัญ แต่เท่าที่ทราบมา การเล่นสะบ้าเป็นการเล่นที่เก่าแก่อย่างหนึ่งในเมืองไทย มีเล่นกันหลายจังหวัด ทั้งทางภาคเหนือภาคตะวันออกและภาคใต้ วิธีการเล่นก็แปลกๆกันออกไป การเรียกชื่อก็เป็นไปตามภาคที่เล่น ส่วนตำนานการเล่นก็มีกล่าวกันต่างๆ อย่างเช่นสะบ้าทอยของชาวจังหวัดปทุมธานี ก็ว่ามาจากสะบ้าดีด ชาวหงสาวดีนำเข้ามาเผยแพร่ในเมืองไทย แต่จะเป็นเมื่อใดไม่มีหลักฐาน ถ้าจะคะเนตามพงศาวดาร ก็ในสมัยรัตนโกสินทร์นี่เอง อาจจะเป็นตอนที่ชาวรามัญอพยพเข้ามาในรัชกาลที่สองก็เป็นได้ เพราะกล่าวกันว่าเพิ่งจะมาเปลี่ยนวิธีเล่นจากสะบ้าดีดมาเป็นสะบ้าทอย เมื่อประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสามสิบ ปีมานี้เอง ตำนานการเล่นสะบ้าที่ออกจะพิสดารก็คือตำนานการเล่นสะบ้าของจังหวัดลำปาง คือกล่าวกันว่าเนื่องมาจากนิทานเรื่องหงหิน ตามเรื่องย่อมีว่า มีเจ้าชายหกพระองค์ เป็นราชบุตรของกษัตริย์พาราณสี เมื่อยังทรงพระเยาว์อยู่ พระราชบิดาให้ช่างทองทำสะบ้าทองคำให้เล่น ตามเรื่องในว่าไปเล่นนอกพระราชวัง มีเด็กหนุ่มอีกคนหนึ่ง ตามเรื่องว่าเป็นราชบุตรที่ประสูติแต่พระอัครมเหสีของกษัตริย์พระองค์นั้นเอง แต่ถูกขับไล่ออกจากราชสำนักไปก่อนแล้ว เด็กหนุ่มคนนี้เมื่อมาพบกับเจ้าชายทั้งหกเล่นสะบ้า ก็อยากเล่นบ้าง จึงไปรบเร้ามารดาให้หาสะบ้าให้เล่น เมื่อได้แล้วก็ไปขอเล่นกับเจ้าชายทั้งหก พวกเจ้าชายเห็นว่าสะบ้าของเด็กน้อยนั้นเป็นสะบ้าธรรมดาไม่ใช่ทองคำ ก็ไม่ยอมเล่นด้วย เด็กน้อยจึงเอาดาบศักดิ์สิทธิ์ของตนออกอวด แล้วสัญญาว่าถ้าตนเล่นแพ้ก็ยอมยกดาบเล่มนั้นให้ พวกเจ้าชายเห็นดาบก็ชอบใจ อยากได้ ตกลงยอมให้เล่นด้วย แต่ปรากฏว่าพ่ายแพ้แก่เด็กน้อยนั้นทุกครั้งไป ว่ากันว่าตั้งแต่ครั้งนั้นเป็นต้นมา การเล่นสะบ้าได้แพร่หลายไปทั่วกรุงพาราณสี และนิยมเล่นกันสืบต่อมาจนกระทั่งทุกวันนี้ เคยมีผู้ตั้งปัญหาถามว่า เหตุใดจึงเรียกว่าสะบ้า เรื่องนี้ตอบไม่ได้เพราะไม่มีหลักฐาน นอกจากเดาว่า แต่เดิมทีเห็นจะใช้ลูกสะบ้าจากต้นไม้จริงๆก็ได้ จึงได้เรียกกันว่าเล่นสะบ้า ต่อมาลูกสะบ้าอาจจะแตกง่ายหรือหายาก จึงได้ใช้ไม้แก่น เช่นไม้ประดู่มากลึงใช้แทน แต่ก็ยังคงเรียกว่าสะบ้าตามเดิม ในปัจจุบันนี้ ลูกสะบ้าของพวกสาวๆ มักจะทำด้วยงาช้าง หรือกระดูกวัวกระดูกควาย บางทีก็เป็นโลหะ เช่นเงิน หรือทองเหลือง ลูกสะบ้ามีสองขนาด ถ้าเป็นของหญิงมีขนาดเล็ก ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สองถึงสาม เซนติเมตร ถ้าเป็นของฝ่ายชาย ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สามถึงห้า เซนติเมตร นี่เป็นแบบปกติที่ใช้กันทั่วไป ที่เล่นสะบ้าเขาเรียกว่าบ่อน ทำบนลานดินนั่นเอง คือหาที่ที่กว้างขวาง พอที่จะให้พวกสาวๆนั่งเรียงกันได้ตั้งแต่ แปดถึงสิบสองคน ต้องปราบที่ทุบดินให้เรียบ แล้วขัดกลึงด้วยขวดกลมๆจนเป็นมัน แล้วประดับประดาบริเวณด้วยกระดาษสีและผ้าสีต่างๆ เตรียมตะเกียงเจ้าพายุหรือไฟฟ้าไว้ให้สว่างแจ่มจ้า นอกจากนี้ก็ต้องเตรียมโต๊ะไว้รับรองแขกและผู้ที่มาเที่ยวอีกด้วย ต้องจัดหาน้ำดื่มไว้ให้พอเพียง บางบ่อนมีขนมกะละแมและข้าวเหนียวแดงไว้เลี้ยงด้วย การตั้งบ่อนสะบ้านั้นเจ้าของต้องมีใจกว้างและเสียสละอย่างแท้จริง เพราะต้องลงทุนไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท นอกจากนี้ยังต้องเสียค่าเครื่องแต่งตัวให้สาวๆที่มาประจำบ่อนอีกด้วย แต่เรื่องนี้ก็แล้วแต่จะตกลงกัน ปรากฏว่าบ่อนสะบ้าที่พระประแดงมีประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ บ่อนทุกปี ในกลุ่มสาวประจำบ่อนนี้จะต้องมีหัวหน้าสาวเป็นผู้ควบคุมคนหนึ่ง เวลาลงมือเล่น หัวหน้าสาวจะนั่งหัวแถว แล้วนั่งเรียงไปตามลำดับอายุ บ่อนไหนมีสาวงามประจำบ่อนมาก ก็ออกจะครึกครื้น เพราะมีหนุ่มๆมาเล่นสะบ้ามาก ฉะนั้นสาวประจำบ่อนจึงต้องเลือกคัดกันหน่อย และอายุอานามก็ต้องไม่ให้แก่เกินไปนัก อย่างมากก็ไม่เกิน ยี่สิบห้า ปี ข้อสำคัญก็คือต้องยังเป็นโสดอยู่ ฝ่ายพวกหนุ่มๆที่จะมาเล่นสะบ้านั้น ก็ใช่ว่าจะต่างคนต่างมา จะต้องจัดเป็นกลุ่มเป็นพวก มีหัวหน้าซึ่งมีอาวุโสกว่าคนอื่นๆ โดยมากมักเลือกเอาผู้ที่บวชเรียนแล้ว ซึ่งเรียกว่าทิศ เพราะถือว่าพวกนี้รู้ดีรู้ชอบเป็นผู้ใหญ่แล้ว พวกรุ่นน้องต้องเชื่อฟังอย่างเคร่งครัด ถ้าไม่เชื่อฟังก็อาจถูกพิจารณาไม่ให้เล่นสะบ้าได้ ประเพณีนี้ก็นับว่าดี เพราะจะทำให้ขนบประเพณีดำรงอยู่ด้วยดี มีการสำรวมกิริยามารยาทอยู่เสมอ แต่ก่อนนี้ผู้ที่เป็นหัวหน้ามักจะนุ่งผ้าม่วงโจงกระเบน มีผ้าขาวม้าไหมพาดไหล่เป็นที่สังเกต ในปัจจุบันนี้ได้เปลี่ยนไปหมดแล้ว มักจะแต่งตัวเหมือนกันไปหมด ธรรมเนียมอีกอย่างหนึ่งซึ่งออกจะถือเคร่งกันมากก็คือ หนุ่มสาวกวานเดียวกัน หรือหมู่บ้านเดียวกัน จะไม่ยอมเล่นสะบ้าร่วมกัน ยิ่งเป็นเชื้อสายญาติพี่น้องกันด้วยแล้ว จะไม่ยอมเล่นเด็ดขาด เพราะเกรงว่าจะเป็นที่ครหานินทา เมื่อตกลงกันว่าจะไปเล่นสะบ้าที่บ่อนไหนแน่นอนแล้ว หัวหน้ากลุ่มฝ่ายชายก็จะตกลงกับหัวหน้ากลุ่มฝ่ายหญิง พวกฝ่ายหญิงจะนั่งเรียงกันบนม้ายาวในบ่อน เป็นแถวเรียงหนึ่ง ประมาณ แปดถึงสิบ คน แล้วแต่จำนวนคนที่มีและขนาดของบ่อน ทางฝ่ายหญิงจะเป็นผู้ตั้งสะบ้าก่อน เรียกว่าจู ฝ่ายชายอยู่อีกด้านหนึ่ง เรียกว่าคนละแดน ฝ่ายชายจะเป็นฝ่ายเริ่ม เรียกว่าทิ่น การเล่นจะเล่นเป็นคู่คู่ คู่ที่หนึ่ง สอง สาม ไปตามลำดับ โดยเริ่มจากทิ้นเติงอันเป็นบทแรก คือเริ่มเล่น เอาลูกสะบ้าวางไว้บนเท้า ก้าวไปสองก้าว พอก้าวที่สามก็ทอยหรือเหวี่ยงลูกสะบ้าบนเท้า ให้ตรงไปถูกลูกสะบ้าของฝ่ายหญิงที่ตั้งหรือจูไว้ ถ้าถูกก็นับว่าเสร็จไปคนหนึ่ง คนต่อไปในกลุ่มก็จะทำท่าเดียวกันนั้นอีก เรียงกันไปเช่นนี้จนกว่าจะครบคน ถ้าลูกสะบ้าไปถูกลูกสะบ้าของคนอื่นที่ไม่ใช่คู่ของตัว ก็ถือว่าอุย คือเสียหรือผิดกติกา แพ้ไปทั้งพวก แต่ถ้าคู่ใดเพียงแต่ทอยผิด คือไม่ถูกลูกสะบ้า ก็จะช่วยทำแทนกันได้ คือคู่ต่อไปจะช่วยทำให้ เรียกว่า ชาบเจี้ย ท่าในการเล่นสะบ้ามีหลายท่า แต่มักจะเล่นไม่เกินยี่สิบท่า หรือแล้วแต่จะกำหนดกัน เช่น ท่าต่อจากทิ้นเติงที่กล่าวมาแล้ว ก็เป็นท่า อีฮายู ท่านี้ผู้แสดงไปยืนตรงกึ่งกลางเวที เอาลูกสะบ้าวางบนหลังเท้า แล้วทอยไปให้ถูกลูกสะบ้าคู่ของตน ท่าต่อไปเรียกว่า อีฮเรต ผู้แสดงเอาลูกสะบ้าวางบนพื้นเวที และใช้เท้าลากไปสามครั้ง แล้วยกเท้าขึ้นข้างหนึ่ง ถีบลูกสะบ้าให้เรียดเรียดไปถูกสะบ้าที่จูไว้ ท่าฮะเนิร์ดบาร์ ผู้แสดงเอาลูกสะบ้าวางบนพื้น แล้วถีบไปหนึ่งครั้ง ครั้งที่สองต้องถีบให้ลูกสะบ้าไปโดนสะบ้าของฝ่ายหญิง ท่าฮะเนิร์ดปอย คล้ายท่าฮะเนิร์ดบาร์ แต่ต้องถีบไปสองครั้งก่อน ครั้งที่สามจึงถีบให้ไปถูกสะบ้าของฝ่ายหญิง ท่าอีเปะ ผู้แสดงเอาลูกสะบ้าวางบนหลังเท้า แล้วใช้เท้าโยนสะบ้าให้ไปตกตรงกลางบ่อน เขี่ยให้ตรงคู่ดีแล้ว จึงดีดลูกสะบ้าให้ตรงสะบ้าของคู่ของตน นอกจากที่กล่าวมาแล้วยังมีท่าต่างๆอีกมาก เช่น ท่าอีโช ท่าอีนาง ท่าอีบ็อก นำมากล่าวไว้ พอให้เห็นวิธีเล่นเท่านั้น เมื่อฝ่ายชายเล่นครบท่าที่กำหนดไว้แล้ว หรืออุยแพ้ไปก่อน ฝ่ายชายก็จะต้องเป็นฝ่ายไปนั่ง และจูสะบ้าบ้าง ปล่อยให้ฝ่ายหญิงแสดงต่อไป ผลัดเปลี่ยนกันอยู่เช่นนี้ การเล่นสะบ้านั้นนอกจากจะสนุกสนานแล้ว ยังมีผลพลอยได้อย่างอื่นอีก คือทำให้หนุ่มสาวได้พบกัน ได้รู้จักพูดคุยกัน ฉะนั้นจึงมักจะปรากฏว่า หลังจากเล่นสะบ้าสงกรานต์แล้ว ก็มีการสู่ขอและการมั่น การแต่งงานตามมาอยู่เสมอ